สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรเช้ามื้อนี้ยายหัดพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวอยู่ตลาดหลักเจ็ดอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆตลาดหลักเจ็ดเปิดทุกเช้าวันพฤหัส พี่น้อง เป็นตลาดเช้าผู้ใดสิมาซื้อมาขายก็มาแต่เช้าอย่ามาสาย ถ้ามาสายบ่มีวัวมีควายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นเปิดซื้อขายกันแต่เช้าๆพี่น้อง เดี๋ยวยายสิพาไป เลาะสอบถามเบิ่งราคาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเช้ามื้อนี้เพิ่นซื้อขายกันแบบใด ราคามันเป็นจังไดตลาดหลักเจ็ดตลาดบ่ใหญ่ดอกพี่น้องแต่ว่างัวเต็มอยู่ แม่ลูกนี่เพิ่นว่าเพิ่นขายแล้วเด้แม่ลูกนี่ว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นขายกันซื้อขายกันแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวสิพาไปเลาะสอบถามเบิ่งพี่น้อง มันบ่มีว่าติมื้อนี้แม่ลูกบ่มี โอ้เพิ่นขายลูกมันออกแล้ว
ก็ไปยัง ไปเลี้ยง
เพิ่นหาแม่ลูก
หาแม่ลูก
แม่น ปกติปกติมันหลายกว่านี้เด้ แต่ว่ามื้อนี้มันเขาเจ้าไปวัดกันมั้ง ไรก็ ราคาแม่
หมื่นแปดพัน
หมื่นแปดพัน
เดี๋ยวบัตรที่เมื่อไว้ใส่กันเด้อ
หกร้อย
หมื่นแปดพันหกร้อยพี่น้องแม่บักใหญ่ เบิ่งขาเบิ่งแข้งรถท้องบ่
หืม
ท้องบ่
อืมจักบ่ บ่ท้องดอก
บ่ท้อง บ่ท้อง หมื่นแปดพันหกร้อยว่าซั่นแต่บ่ท้องเด้อพี่น้องเด้อท้องว่าง แน่เบิ่งคืองัวท้องของบ่แม่นเนาะ
ซื้อมากกับบ่ทันคือกัน
<laughs> ซื้อมาบ่ได้ถามเจ้าของว่าซั่นพี่น้อง หอยทองว่าบ่ได้ซื้อมาบ่ได้ถามคือกันแล้วว่า ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้ะ
ครับครับได้ได้
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อได้มาจากตัว
ผู้ใดทั้งรถขายบ่ล่ะ
เอาเครื่องรถขายบ่ล่ะ
เออ
เหลือตัวเดียวนี่
เออ
อ่าขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองสามหนึ่ง
สองสามหนึ่ง
สี่สองแปดสอง
สี่สองแปดสองสนใจให้โทรหาหอย
ทองครับ
หอยทองเนาะ สนใจโทรหาหอยทองเด้อพี่น้องเด้อ
เท่าไหร่แล้วนะ
สนใจโทรหาในหอยได้เลยจ้า เท่าใดก่อเพิ่นว่าเท่าใดก่อ
สองหมื่นกับพันห้า
สองหมื่นกับพันห้า พี่น้อง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยได้นี่พี่น้องเปิดเปิดราคาไว้พี่น้องข้อเลยเด้เนาะเปิดเนี่ย
หืม
ข้อเลยแม่นวะ
เออเลยเขาเลย
<laughs> ข้อเลย
คุณได้มันนั่น
ข้อเลย งามๆเลยพี่น้องราคานี่ต่อรองได้บ่จ๊ะ
ครับผม
ราคานี่ต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ผมเกินสองมาได้นะครับ ค่าแพง
เอาคืองามเถอะลูกมันไหม
โอ้ยคืองามเนี้ย ในการอยู่ในหนังเนื้อหนังในการ
ราคานี่ต่อรองได้พี่น้องได้มาจากตัวเนาะจ้ะ
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียวขอเบอร์ติดต่อหน่อยค่ะ
อะไรครับ
เบอร์ติดต่อ แจกเบอร์แจกเบอร์คนสิได้หูจักเฮา
โอ้เป็นหยังครับมาแจกดีกว่า
เอ้ ย ขอเบอร์ติดต่อเถอะมีผู้อยากได้ไปเลี้ยงไปคุณนะ
ขายไปแล้วมันนี่
เป็นหยังครับ เอาไว้ก่อน
โอ้ย โอ้ยนายหอยก็อยากอายแจกเบอร์ได้พี่น้อง งัวอยู่ทางไหนนั่นจ้ะนี่
อันนี้อยู่สกลนี่แหละครับ
บ่
ครับในตัวเมืองสกล
ในตัวเมืองโอ้ อยู่ในตัวเมืองสกลว่าซั่นพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ยอมให้เบอร์เฮาแม่พี่น้อง
ครับ นะ
บรรยากาศต่อรองราคาเด้อพี่น้องบรรยากาศตลาดหลักเจ็ดพี่น้อง
อะไรนะครับ
นี่แหละ เปิดทุกเสาร์วันพฤหัสเด้อพี่น้องเด้อตลาดหลักเจ็ดเพิ่นสิเปิดทุกเสาร์วันพฤหัส อืม หนุ่มรอเพิ่นเพิ่นบ่ให้เบอร์พี่น้องเพิ่นบ่แจกเบอร์เฮา
ถ้าอยากได้มาขอเองครับ
ฮะอยากได้มาขอเองแม่นวะเอ้ยอยากได้มาขอเองพะนะ สิว่าขายงัวผิดบ่ได้กำไรซั่นบ่ ว้ายมาสร้างว่าแท้บัดนี้หมอปลาว่าขายขายงัวผิดว่าซั่นพี่น้อง แต่ว่าเทิงรถนี่ห้อยท่อมมันขายเบิดเลยเด้นี่พี่น้อง ซุ่มอยู่เทิงรถนี่เป็นโตผู้พี่น้อง โตผู้ทั้งสองตัว ปลาใหญ่สม ขายแล้วบ่ใหญ่สมขายแล้วบ่นี่ โอ้ขายแล้วพี่น้อง
ตัวเทิงรถ
ตัวทั้งรถขายแล้ว โอ้ตัวทั้งรถ
เฮ็ดหยังอยู่คือบ่ขาย สมเฮ็ดหยังอยู่คือบ่ขาย เขาแก่ใหญ่เด้ใส่หมวก
<laughs> บรรยากาศซื้อขายวัวอยู่ตลาดหลักเจ็ดพี่น้อง
จอยมาจอย
<laughs> ได้กี่ตัว
โอ้ยประมาณสิบโตสิบกว่าโต
โอ้
บ่หลาย
งวดละ ไอ้ยี่บอกกำไรนะมื้อนี้
ไล่อยู่ได้เก้าร้อยมีนะ
มื้อนี้ได้เก้าร้อยบาท
ได้เก้าร้อยหรือเก้าสิบบาทเนี่ย เก้าร้อย มันมาสมสุข มีเอาหมดนี่ สมสุขมีเอาอยู่บนนี่
สุขสันต์สุขสันต์ สมสุขนะ หมอป่ามันได้กำไรอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นขายงัวผิดว่าซั่น แม่บักใหญ่แต่ว่าบ่รู้ว่าของไผ เดี๋ยวยายหาสิถามราคาปันฟังเนาะ ของไผคะนี่
โอ้ลูกครับว่าไปมาไหนเหรอ
พ่อควรของพ่อควรนี่บ่คะ ค่ะพี่น้องแม่บักใหญ่แต่บ่เห็นเจ้าของพี่น้องบ่เห็นเจ้าของ มันเจ้าของงัวบ่นอนนี่เนาะ จังว่าว่าอยู่ตัวบักใหญ่แม่งามงามแม่
ไปไปไปพ่อไปไปไป ไม่อยากครับ งัวบ่
แต่บ่เห็นเจ้าของ
สิเมื่อไว้อยู่บ่
แต่เห็นเจ้าของก็สิถามราคาปันฟังอยู่พี่น้องตัวบักใหญ่ไหม แม่บักใหญ่ ดิ อืม พาดแม่บักใหญ่นี่ไหมของไผผู้นี้เนาะอู้
หัวหน่อยคือตัว
ของไผเลย มาแล้วไปนัด
บ่ได้ค่าบาฮู้ครับ
เว้นเลย <laughs> พอได้ค่าปลาทูว่าสั่นในหอยก็ได้พี่น้องเอ้ย เออแม่นี่แม่นี่อยากเอาการแล้วแม่นี่ แม่นี่ได้การได้แม่นี่
เอามัน
อาหวัดดีค่ะ
เขาไปเสื้อตัว คือดื้อเที่ย
หวัดดีค่ะได้อะไรมาคะ
สวัสดีครับ ได้ตัวผู้มาสองตัวครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วครับ
อุ้ยหมานหมาน
ปิดการขายแล้วบ๊ายบาย
ปิดการขายบ๊ายบาย <laughs> น้องตาบ่เปิดเท่าไหร่คะนี่
สองหมื่นครับ
สองหมื่น สองหมื่นทวนทวนนี่
ครับ
นี่พี่น้องงวดราคาสองหมื่นนี่แหละยายหาเทนจากของเพิ่นแล้วบัด
ยังสิลดอยู่
เออต่อรองได้เด้พี่น้องเพิ่นว่าต่อรองได้ เป็นแม่แยกลูกบ่ หรือว่าแม่สาว
แม่สาว
แม่สาวว่าสั่นพี่น้องป้า เป็นว่างัวแม่สาวว่าสั่น นี่พี่น้อง
มันยังบ่อ้วน
ตัวบักใหญ่
ลดหลายอยู่
ราคาลดได้หลายอยู่ว่าสั่นพี่น้อง ได้มาจากตัวครับพ่อมื้อนี้
มาสองขายตัวนึงแล้ว
เอามาสองขายตัวหนึงแล้วเหลือตัวหนึงเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องงัวสูงอยู่เด้ สูงความสูงเพิ่นก็สิอยู่ประมาณร้อยสี่สิบบวกพุ่นละพี่น้อง
ยังบ่อ้วน
ร้อยสี่สิบห้าบวกพุ่นละ โอ้
กลางมาใกล้มันคือแกง
เออมือมือนี่มือนี่อยากเป็นเนี่ยมือนี่เนาะ <laughs> อ่ะขอเบอร์ติดต่อนะจ้า มีเบอร์ปะ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
สี่แปด
สี่แปด
ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่
ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่สนใจโทรหาห้อย
ดงหมอกไฟ
ห้อยทั้งดงหมกไฟเด้อพี่น้องเด้อซื้อหยังนะจ้ะ
เต้ย
ห้อยเต้ย เออสนใจโทรหาห้อยเต้ยเด้อพี่น้องพี่น้องเด้อ อยู่ทางดงหมกไฟพี่น้องเอาสนใจโทรหาในห้อยได้เลยจ้า ราคาเพิ่นเปิดไว้น่ะสองหมื่นต่อรองได้ ในห้อยเพิ่นว่าต่อรองได้ได้หลายอยู่ว่าซั่นพี่น้องต่อรองได้หลายอยู่ ว่าก็สิสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกพุ่นละพี่น้อง การซื้อขายพี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองราคากัน
ตัวละร้อย ตัวละร้อย
เท่าใดก็
บัวลูกร้อยหนึ่ง
โอ้ได้กันละซื้อขายกันง่ายพี่น้อง
แปดพันห้า
นี่
เอารถเอารถ
เพิ่นซื้อแล้ว
เอารถเอารถ
สิบอะไรนะ
จังหวะ จูงมาว่าหั่น <laughs> เท่าใดล่ะตะลุดนี่
สามร้อยนี่เอาสิบสามสี่ร้อยเดี๋ยว โอ้สิบสาม
ถ้าลูกมันคือคักเลย
แปดพันหาลูกมัน ลูกพ่อสิบไง ปัญหาลูก หมอแปดพันเอาเอาเอารถ
ลูกลูกมันโตผู้ ลูกลูกตัวผู้
เมื่นเมื่นขายตัวขายรถ
ลูกมันเท่าไรก็ตะลุดลูกมันน่ะ ลูกมันงามเลยพี่น้อง
จักบาท จักบาท หมอแปดพันอ่ะเอาเราฝากฝากเลยฝาก เอานี้เอานี้
เอาผมไม่ได้ถอยพี่น้อง แปดพันค่ะ แล้วแต่แม่บัดนี้ แม่มันบ่แม่นท้องมันแม่น ลูกเป็นตะท้อง มันใหญ่ฝนเอาแล้วพี่น้อง
โอ้ยมันบ่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังสิถามมึงราคาน้ำใหญ่ฝนบาทนี่พี่น้อง
ใจเด้อ นิดหน่อยพ่อแบงได้ก็แบง
บรรยากาศซื้อขายวัวอยู่ตลาดโคกเจริญโอ้ยตลาดหลักเจ็ดพี่น้องตลาดหลักเจ็ดบ่แม่นโคกเจริญได้ยายหัดกระเว้าผิด วันพฤหัสเป็นตลาดหลักเจ็ดพี่น้องตลาดหลักเจ็ดอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ ยายฝนเปิดเท่าใดเนาะนี่เนาะ
ว่าจะมีกำไรก็ขายแล้วแหละ
เออ
แปดพันห้า
เออนั่นเด็กแปดพันห้า เราเสียคนรถ เด้ถามนะเบิ่งเท่าใดพ่อเท่าใด
ขายแปดพันห้า
แปดพันห้าหั่นเด้แล้วบ่ได้เอากำไรหลายได้แล้วเอาแปดแล้วซื้อน้ำเขาแปดพัน
มันจะเอาวะ ไม่ไปมันหาคนยากมันหายาก
นี่มามาเบิ่งเอา
ไปซื้อหัวจ้อยนะแม่ละวะ
แปด แปดพันห้าพี่น้อง
เป็นการเป็นงานนี่เนื้อเก้าสิบกิโลเลย
ยายฝนแล้วบ่ได้เอากำไรหลายได้พี่น้องอืม แล้วซื้อแปดพันแล้วก็สิเอาห้าร้อย
เออ
งามเลยพี่น้องเอาเดี๋ยวไปซื้อขายกันนะ ข้าวมันหลายผลเนาะให้เขาเจ้ามาเอาไปพุ่นเนาะ
เอาเนี่ยบ้าน
เออ
นายอีเล่มือนั้นได้เท่าไหร่สุดๆเอาอีเล่อยู่โค้งไม้กระท่อมได้สัน
บรรยากาศซื้อขายพี่น้อง ตลาดหลักเจ็ดเปิดทุกเสาร์วันพฤหัสเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิมาซื้อมาขายไก่มาแต่เสาร์เด้อ
มันก็บ่เอาของมันด้วยหรอก
พี่น้องแม่ลูก แม่ลูกลูกโตผู้ เปิดไว้หมื่นหาบ่ยะควน ขายเรา โอ้เพิ่นขายเพิ่นขายหมื่นหาว่าซั่นพี่น้องขายแล้วของพ่อควรพี่น้อง เนี่ย แม่ลูกเพิ่นขายหมื่นหาหนึ่ง ว้าว พี่น้อง แม่ลูกลูกโตผู้พี่น้อง ขายเลยเด้บ่แม่นราคาเปิดเด้พี่น้องราคาขายแล้วว่าซั่น พ่อควรเพิ่นขายแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพันว่าซั่นว่า คักอยู่เด้ โอ้ราคางัว ก็เสือไปใส่หญ้าใส่หยูไว้อยู่พี่น้องหญ้าบ่เอิดยามจังซี่ เลี้ยงบ่กี่เดือนก็หากำไรได้แล้ว